ครับก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ที่ศาลปู่ตานะครับ ข้างหน้านี้นะครับที่มองเห็นแวบๆคือรถก็คือประมาณ 50 เมตรได้นะครับ ก็คือจะเป็นถนนหรือเป็น ที่อยู่ของปู่พญานาค ปัญจนาคานาคราช แล้วก็ปู่ย่าแก่ปทุมราชนะครับ ตรงนี้ข้างในนี้จะเป็นศาลปู่ตานะครับ ศาลปู่จตุชัย นะครับ ซึ่งเราก็ สร้างมาประมาณ 6-7 ปีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับจะเป็น สุสานโบราณนะครับ เป็น สถานที่ที่มีอาถรรพ์พอสมควร นะครับ ก็จะมีข้างในนี้ก็จะมีห้องน้ำเหมือนกันนะครับ เวลา ท่านที่มานะครับ เราทำห้องน้ำไว้นะครับ ให้ท่านได้ เข้ามาปลดทุกข์นะครับ ยามที่ท่าน แวะเวียนมาเยี่ยมนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีประวัติมีที่มานะครับ ถ้าท่านใดที่เคยชมคลิป หรือดูติดตามผมมานะครับ ก็จะรู้ที่มาของการสร้างนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเดิน เข้ามาข้างในถ่าย ทำเป็นคลิปนะครับมาแบ่งปันกันชมนะครับ ไปย้อนดูคลิปนะครับ ย้อนดูไปเรื่อยๆนะครับ จะมีคลิปที่ผมทำลงไว้ว่า เป็นที่มายังไงมีอาถรรพ์ยังไงนะครับ ก็จะเห็นเป็นเรือตะเคียน นะครับ แล้วก็ศาลาแล้วก็ศาล ซึ่งเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็จะมานอนอยู่ที่นี่นะครับ เรามีสายไฟเข้ามานะครับ เรามีห้องน้ำมีไฟฟ้าเข้ามานะครับ ผมก็จะมานอนอยู่ ที่ศาลข้างใน เวลาเข้ามา ที่ศาลมาอะไรก็แล้วแต่ก็คือจะมาพักอยู่ที่นี่ นะครับ มาสวดมนต์มา อะไรก็ปู่อยู่ที่ตรงนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้เข้ามาอยู่ไม่ได้นะครับ เข้ามานอนไม่ได้ เพราะว่าช่วงหลังมาประมาณ 4 ปีมานี้นะครับ ก็คือจะมีช้างออก มาเดินนะครับ ก็คือ เผื่อไว้นะครับ เรากันอันตรายไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีช้างออกมาเดิน เมื่อคืนก็มานะครับ ผมทีนี้คราวหลังมาช่วงหลังมาผมจะนอนอยู่ที่ศาลข้างนอกนะครับ นอนที่ปู่พญานาคที่เป็นศาลาเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับ เมื่อคืนก็มานะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร รู้สึกว่าช่วงอาทิตย์นี้มา3 รอบแล้ว นะครับ เขาก็มาหากินโดยธรรมชาตินะครับ คือความหิวโหยของสัตว์โลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือเป็นสัตว์ก็แล้วแต่นะครับ มีความหิวโหยก็ ออกมาหากินกันโดยปกตินะครับ นี่นะครับ ทีนี้คือศาลข้างในนะครับ ก็จะมีแม่ตะเคียน แล้วก็มีศาล ปู่ตาอยู่ข้างในนะครับ ก็จะมีเอาข้าวปลามาวางไว้ก็จะมีน้องหมามานอนเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ รอบข้างนี้จะเป็นสระเป็นคลองนะครับไม่ใช่สระเล็กนะครับเป็นคลองน้ำ ยาวเป็นหลายสิบกิโลเมตรนะครับ ซึ่งแม่ตะเคียนที่เราไปเอามาเราก็ลอยตามคลองนี้มานะครับ ก็ยังมีไปข้างหน้าอีกยาวไกลนะครับไปจนถึงเขื่อนศรียัดนะครับ เป็นคลองน้ำนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาชม คลิปนะครับหรือผ่านมาเจอคลิปถ้าแวะชมก็กดถูกอกถูกใจ นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับกดติดตามมาไว้นะครับ นี่ศาลปู่จตุชัยนคราชนะครับ ปู่จตุชัยเทวา เป็นศาลปู่ตานะครับ นอนตรงนี้ครับสมัยก่อนผมเข้ามาก็นอนนี้แต่เดี๋ยวนี้ข้างในไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าช้างออกมาบ่อย ไม่ใช่ใกล้นะครับที่ป่าช้างอยู่ไกลนะ แต่เขาก็สามารถที่จะเดินออกมาถึงตรงนี้นะครับ ด้วยความหิวโหยก็ ไปเรื่อยๆนะครับหาอาหาร นะครับเฉพาะช่วงกลางคืนกลางวันจะไม่ออกนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องป้องกันอันตรายไว้ก่อน ส่วนนอนที่ศาลข้างนอกก็คือ อย่างน้อยปลอดภัยอย่างหนึ่งคืออยู่ใกล้บ้านผู้คนนะครับ มันก็ ไม่อันตรายอย่างเมื่อคืนมา ก็ 2-3 คืนแล้วครับที่มาเพราะว่า มันมีผลไม้กินนะครับ ก็เลยมาบ่อย แต่เขาก็ไม่ได้ทำอันตรายใครหรอกครับความหิวโหยก็มาหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับ เราก็แค่อธิบายตรงนี้ให้ฟัง นะครับก็คือ มาได้นะครับท่านใดที่จะมาไหว้ ศาลปู่ตาหรือมาขอ โชคขอลาภจากแม่ตะเคียนทองนะครับ หรือมาขอกับปู่พญานาคที่อยู่ ข้างหน้าถนนกับปู่ยักษ์ใหญ่ปทุมราชนะครับ อยู่ไม่ไกลกันนะครับก็ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับจากถนนเข้ามาจากศาลปู่พญานาคมาศาลข้างใน นะครับ ไม่ไกลนะครับประมาณ100 กว่าเมตรนิดๆนะครับ ที่นี่นะครับบ้านเทพประทานซอย 1ตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ